ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับ พบกับการรีวิวโปรแกรมคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมน่าสนใจนะครับ คือโปรแกรมอะไรอะ Start Menu ของ Windows แปด นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย ดูเป็นแบบเหมือนของ Windows เจ็ด นะครับ เนี่ย ต่อจากการรีวิวของโปรแกรมนี้ครับ ผมไปตามไล่ล่าของในเครือของเขาครับ แต่ตัวนี้จะเป็นการแคกมาแล้ว ถ้าคุณไปโหลดจากทางเว็บไซต์เขา เขาจะต้องซื้อในราคา สี่จุดเก้าแปด ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ เอ่อ สองร้อย กว่าบาทไทยนะครับ เนี่ยครับ ก็ปกตินะครับ เห็นไหมครับ ออกโปรแกรมก็เหมือน Windows เจ็ด ปกติเลย สำหรับคนที่ใช้ Windows แปด นะครับ แต่คอมพิวเตอร์ก็เหมือนปกตินะครับ ขออนุญาตเป็นนะครับ อ่า เนี่ยครับ โปรแกรม โปรแกรมของมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ ถ้าคุณ Download นะครับ ผมก็จะให้ลิงก์ Download นี่ครับ อืม Download นะครับ นี่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับ นะครับ ผมจะให้ลิงก์ Download นี้ไปนะครับ นี่ครับ กดดับเบิลออกมาปุ๊บ คุณลากตัวนี้ออกมา ลากมาเลย แล้วสมมติทำการขั้นตอนนะครับ เนี่ยทำตามขั้นตอนมันไปเลยครับ แต่ผมลงเรียบร้อยแล้ว นี่ครับที่การเซตนะครับ กด นี่ครับ นี่กดเมาส์ขวาตรงนี้นะ กดเมาส์ขวา กดเมาส์ขวา คอนนี่ครับ นี่คือการเซตนะครับ Windows Windows เจ็ด Style กับ Windows แปด Style นะครับ นี่ครับ Full Small แบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ แต่ผมชอบ Windows เจ็ด Style ครับ นี่ครับ นี่คือแบบปกตินะครับหรือว่า ปกติ Start Menu Windows แปด Start Windows แปด คือของตามันครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกเองนะครับ มีให้เลือกเท่านี้นะครับ มีของ Windows P ด้วยนะครับ นี่ Windows P มี Angry Bird Windows เจ็ด รูปเคมี Windows เจ็ด Black นี่ครับ ตัวปากาโฮที่ทุกท่านรู้จักกันดีเหมือนจริงๆนะครับ ปากาโฮ อ่า นี่ก็ตัวไออีโมนั่นน่ะ เออ เดโม นะครับ นี่ครับ อะไร Hit Bottle นะครับ แบบเป็นการซ่อนนะครับ เล็กๆมากครับ แค่นี้ครับ อืม แล้วผมใช้อันนี้ครับ ผมจะใช้เป็นแบบ Windows แปด โลโก้นะครับ ชอบ นี่ครับ มีให้เลือกประมาณนี้ครับ นี่ก็ Windows เก้าสิบห้า ครับ ดูสวยตามๆกันนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ Windows เก้าสิบห้า ครับ นี่ครับ แต่ผมชอบ Windows นี้มากกว่าครับ ตัวนี้จะดูสวยครับนะครับ วิติ๊ก นะครับ Color ของตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกดไปจะเป็น Color แบบนี้นะครับ นี่คือ Color แบบ Difficult Theme นะครับ นี่ครับ ถ้าเราต้องการเซตสีนะครับ เราก็เซตสีไปเลย ไม่ใช่เราต้องการสีดำ เอากดโอเคปุ๊บ นี่ครับ สีดำ แต่ผมชอบสไตล์สีดำนะครับ นี่ครับ แต่ผมขอเป็นแบบ Difficult นะครับ Color นี่ครับ Different Color นะครับนี่ครับไอหน้านี้คือเหมือนปกติของ Windows เจ็ด นะครับ ที่อย่างเช่น ตัวนี้ก็จะเป็นยังไงอ่ะ เหมือนเซตตรงเนี้ยที่มันจะโชว์นะครับ ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ สิบ ไอคอน นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าเซตต่างๆของตัวมันนะครับ อย่างเช่น Music Video คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ Control อะไรแบบนี้ครับ นี่ครับ คอมพิวเตอร์ เกมอะไรแบบนี้จะโชว์ครับ มันก็คือการเซตนะครับเองนะครับ Desktop Shutdown Button Show Button is a Text Menu คือตรงนี้ครับ มันจะโชว์ตรงนี้ ถ้าไม่โชว์ติ๊กออกครับแล้วมันจะหายไป จะโชว์ก็กดโชว์ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะโชว์ทั้งทั้งสองหน้าจอนะครับ อย่างเช่นผมต่ออีกจอหนึ่งก็จะโชว์อีกจอหนึ่งไปเลยนะครับ โชว์สองจอผมไม่เอาครับ ผมเอาโชว์จอเดียวก็พอแล้วครับ สองจอดีวะ ไหนลองดูก่อนนะครับ เออโชว์สองจอเดียวอ่า นี่ search ก็จะเป็นแท็บ search นะครับ ถ้าเอาออก นี่ครับ เป็นการ search โปรแกรมเหมือนของ Windows เจ็ด นะครับ Windows Auto Boot ห้ามกดตรงนี้ครับ Check for Update หรืออัตโนมัติเช็คนะครับ คือเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันที่สามารถ crack ได้ตามปกตินะครับ คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แต่ของทางเว็บไซต์มันตอนนี้ณเวลานี้คือวันที่ สี่ เดือนที่ แปด สองพันห้าร้อยหก นะครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก นะครับ คือต้องซื้อมันโดยราคา สองร้อย กว่าบาทไทยนะครับสำหรับคนที่เติมไม่เป็นก็กรุณาอย่าซื้อนะครับ อ่า นะครับ โปรแกรมผมก็ เจ สาม Server โหลดมานะครับ เนี่ยครับเหมือนเดิม มีไลน์นะ มีไลน์ไม่ให้นะครับ <laughs> ลบไปกันครับ นี่ครับ เนี่ย ถ้าคุณต้องการ สมมติว่าลงไปแล้วปุ๊บ แล้ว เอ้ย เราจะเข้าหน้า Start Menu ของ Windows แปด ตรงไหน เนี่ยครับ กดตรงนี้ Windows แปด เมนูครับ กดไปเลยครับ มันจะกดหน้าเข้าหน้านี้ครับ จะเข้าหน้านี้ตามปกตินั่นเองครับ เนี่ยครับ รูปโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ อ่า ผมเล่น พี บี ก็อย่ายุ่งนะครับ <laughs> อันนี้ ผมไม่สลับการรีวิวออนไลน์ on air นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ on air เพราะเป็นเปลืองเน็ตครับ on air คือว่าจะเป็นแบบการถ่ายลิฟต์สดของกิจกรรม Server Smile Club หรือไม่ก็การสอนโปรแกรมให้เพื่อน อย่างเช่น ผมกำลังสอนเรื่องนี้ คุณอยากจะดูก็ผ่านลิงก์เว็บไซต์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตาม description นะครับ นี่ครับ การทำเว็บไซต์แบบง่ายมากนะครับ ให้ดู ไอ พี ไปเลยไง ผมก็รีโมเด็มได้นะครับ อี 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 แล้วกด to Magnum Server อันนี้ผมทำไว้หน้าเพจเล็กๆนะครับ เพื่อทำการแบบลดปริมาณการกินแรมให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่า นี่ครับ มีของเสียงเพลงด้วยนะครับ นี่ครับ เราก็จะดูด้วยครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ประเทศไทยครับ <laughs> ไอ้มีคอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับ นี่ครับ ซี พี ยู Z ครับ นี่ นี่ครับผมชอบนี้มากครับ ผมสร้างไว้เลยครับ สมัยครับเซิร์ฟเวอร์ เพราะกินแรมน้อยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ แชททรง chat zone ลีฟสตาร์นี่ครับ ผมจะใช้เนี่ยแบบเนี้ยแหละของทาง ทวิสอะไรนี่แหละครับ ผมอ่านไม่ออกเหมือนเองนะครับ อ่า ไม่เกี่ยวครับ เนี่ยครับ make by Magnum Don Job สองศูนย์หนึ่งสามครับ ก็ผมชอบ ผมมีตัวลง Windows ผมก็ลง Windows เล่นเล่นเล่นไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ เนี่ยเป็นหน้า welcome ของผม อืม เนี่ยครับหน้า Start Menu ปุ๊บออกโปรแกรมก็เหมือนปกติของ Windows เจ็ด นั่นเองครับ แล้วอย่างเช่น เนี่ย เหมือนปกติเลย Restart อะไรเนี่ย Magnum Save ก็มาเหมือนได้ Document นะครับเนี่ยครับโปรแกรมไหมครับ หนึ่งจุดหกจุดสอง เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาสอน การลง mod ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ เนี่ย หนึ่งจุดหกจุดสอง Magnum ขอขอบคุณพี่แท็กเกอร์ในการสอนเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่า เรายึดที่ตรงนี้ในการแบบโลกหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้หลักๆ แต่ตรงนี้ผมก็แบบที่เกียจเลื่อนเมาส์ตรงนี้ เลื่อนเมาส์ตรงนี้คือพวกเกม TeamSpeak Google Chrome Internet Explorer นะครับ แล้วก็ ไลน์ อะไรต่างๆนานาครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ